สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ซี จี Advance วัสดุก่อสร้าง เอส ซี จี สิงห์คอร์ปอเรชั่น สินเชื่อบุคคล Promise
และช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ซี จี Advance นะครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เป็นทีมของน้องเกรซและน้องพลอยนะครับ คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับ การที่เราร้องเพลงอะไรแล้วเราไม่เข้าใจความหมายเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะฉะนั้นเราใช้การก๊อปปี้อย่างเดียว ต้องมาดูกันครับว่าน้องพลอยจะทำได้ดีแค่ไหน มาให้กำลังใจเธอครับ กับวันนี้นะฮะที่น้องพลอยมากับความฝันที่ว่าต้องการจะนำเงินรางวัลนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับหน่วยกู้ภัยร่มไทรนะครับของเธอเองครับ กับบทเพลงนี้ครับ Hello
Hello, it's me. I was wondering if after all this year I should like to meet to go over everything. They say the time's too poor to hear, but I'm done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. And forgotten how it felt before the world felt like on free. There's such a difference between us, a million miles. Hello from the other side. I must have calling thousand times to tell you I'm sorry for everything that I done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the other side. At least I'm come say that I'm tired to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it no matter, it's clearly doesn't take you apart anymore. Ooh, Anymore. Ooh, ooh, anymore, anymore. So hello from the other side. I must have come say that I'm tired to tell you I'm sorry for everything that I done. But when I call you, never seem to be home. Hello from the other side. At least I'm come say that I'm tired to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it no matter if careless doesn't take you apart anymore. Mm.
พี่บอลก่อนดีกว่าครับ
คือรู้เลยว่า
ครับ
เพลงนี้เกี่ยวอกหัก เพราะเขาเขาสามารถส่งให้เรารู้ว่าอ๋อ เพลงผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังอกหักอยู่บอกได้เลยว่าวันนี้ภาพรวมคุณดีมาก
ครับ ครับ
นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะดีสู้เด็กของผมได้หรือเปล่า
นี่ไง
อันนี้ผมก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นสรุปว่า
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับพี่บอลครับ พี่เป็กกี้ครับ
คุณพลอยสวยจังเลยเนาะขาเรียวแขนเรียวไหล่กว้าง นักร้องบางคนนะมืออาชีพนะ ยังไม่กล้าร้องเลยเพลงเนี้ย ยากมาก ถ้าเทียบกับต้นฉบับเนี่ยซึ่งแบบ คุณเป็นคนไทยอะ่ะ แล้วคุณภาษาอังกฤษคุณไม่ได้ด้วย คุณไม่รู้ความหมายของมันด้วยซ้ำแล้วคุณร้องออกมาได้อย่างเงี้ยเป๊กถือว่าโก้นะนะ โก้แล้วก็ถือว่าใจถึง
ขอบคุณมากครับพี่เป็กกี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับหัวหน้าทีมครับ
พลอยทำการบ้านภายใน สิบ นาทีได้แตกกระจาย ในเรื่องของ meaning ที่พี่ให้ไปเนี่ย
ครับ
กระดาษหน้าหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ ดิฉันนั่งเขียนเลยค่ะ ทุกบรรทัดเลยว่าอันนี้นะ อันนี้สะกดอย่างนี้ต่อด้วยคันนี้เชื่อมคำอย่างนี้เขาก็ทำได้หมดเลย
ครับ
ถือว่าวันนี้เอาชนะใจตัวเองได้แล้วไอ้พวกลูก ad-lib ที่พี่กลัวนะพลอยก็ทำได้ ใช่ภูมิใจมากจริง ๆ
ขอบคุณมากครับน้องเกรซครับ เอาละครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องพลอยก็แล้วกันนะครับ ขอให้ชนะในค่ำคืนนี้นะครับโชคดีครับเชิญพักผ่อนด้วย ผ่านไปสองโชว์แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูเลย
เดี๋ยวลองดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าทีมของพี่บอลกับน้องโบจะเป็นอย่างไรมีภาพเบื้องหลังให้ชมครับเชิญครับ
โอ้โห เมื่อกี้น้องโบบอกไปแล้วว่านักร้องที่น้องโบชอบคือคุณพี่แคทริยามาลาสี
ค่ะ
หนูคิดว่าจะเอาเพลงอะไรของพี่แคทริยามาร้อง
เพลงหางเครื่องสามช่าค่ะ ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดีได้ฝน
ถ้าเต้นมีเท่าไหร่โบปล่อยมาให้หมดเลย ไม่ต้องไปกักไว้ นะ ปล่อยให้เต็มที่ เพราะว่า เราต้องคิดว่า วันนี้เราไม่ได้มาเพื่อแข่งกับตัวเอง เราต้องมาทำให้มันได้อะ เนาะ เอาให้เต็มที่นะ เด็กคนนี้ครับ เป็นเด็กนาฏศิลป์เสียงก็ไม่ธรรมดาครับ จะทำให้คุณผู้ชมครับ ได้มีความสุขได้ยิ้มก่อนนอนนะครับคืนนี้ครับ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะคะ ช่วยเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้น้องโบด้วยค่ะ
หางเครื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตามาลัยเงินแบง